下一个呢，就是你要坚持下去，你要坚持下去。要เนี่ยมันจะเป็นความหมายที่หนักแน่นว่าต้องเอาจะเลยให้ได้เลย คุณต้องเลยนะคะ坚持下去坚持แปลว่ายืนหยัดวงเล็บทำต่อไปเรื่อยๆ这就是坚持的意思。坚持下去下去แปลว่าลงไปนะคะนี่คือแบบต่อไปนะ在这里翻译成ต่อไป下去就是ต่อไป坚持下去ก็คือทำต่อไป หรือว่าเรียกว่าทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนั่นเอง下去เนี่ยถ้าแปลตรงๆว่าลงไปใช่ไหมแต่ว่าในหลายๆประโยคเนี่ยถ้าแปลจริงมันแปลว่าต่อไปเช่นนะ你说下去吧说下去คือพูดต่อไป你要坚持下去的意思是คุณต้องพยายามต่อไปนะโดยคำว่า坚持คือ keyword ของประโยคนี้แปลว่ายืนหยัดทำต่อเนื่องนะคะ坚持นะคะอืมใช่ก็你是最棒的โอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่รู้สึกดีมากนะคะบางทีพอได้แบบเธอเจ๋งที่สุดแล้วแหละเออ你是最棒的不管别人怎么想但是在我眼里你是最棒的不管别人怎么想在我眼里你是最棒的อ่าโหยแค่นี้ก็ละลายแล้ว在别เอ่อ就是说不管别人怎么想别人怎么想คือคนอื่นจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะคะ别人คือคนอื่น怎么想แปลว่าคิดยังไง别人怎么想นะคะคนอื่นจะคิดยังไงก็แล้วแต่你在我眼คือในสายตาฉันเนี่ยนะคะคุณคืออะไร你最棒อ่ามัน在我眼里เรามาดูสำนวนนี้在ที่แปลว่าอยู่ที่นี่นะ眼ก็คือ眼睛ที่แปลว่าดวงตา里แปลว่าในสิ在眼里ในดวงตานะคะเป็นสำนวนเปรียบเปรยไม่ได้อยู่ในตาจริงๆแต่ว่าในสายตานะคะ在眼里เพราะฉะนั้น在我眼里ก็แปลว่าอยู่ในสายตาของฉันนั่นคือในสายตาของฉันเนี่ยนะคะ你是最棒的你是最棒的คุณเป็นยังไงคะคุณคือคนที่เขาเรียกว่าเจ๋งสุดๆนะคะคุณคือคนยอดเยี่ยมสุดๆ因为棒แปลว่าเจ๋งยอดเยี่ยมนะคะ最เป็นตัวบอกระดับแปลว่าที่สุดสิเนาะ是最棒的เป็นที่เยี่ยมที่สุด你是最棒的就是说你是最棒的人คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดนั่นเองค่ะ